สิ่งที่นักลงทุนต้องติดตามในตลาดสัปดาห์นี้ โดย Investopedia และสำนักข่าวบารอน เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ห้า นาฬิกา ตามเวลาในสหรัฐ แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ประกาศผลประกอบการจากธนาคารใหญ่ตัวเลขเงินเฟ้อใหม่ ข้อมูลตลาดที่อยู่อาศัยและอื่นๆ สัปดาห์นี้นักลงทุนสามารถคาดหวังการประกาศผลประกอบการจากธนาคารใหญ่หลายแห่งเช่น เจ พี Morgan Chase Goldman Sachs Bank of America Wells Fargo และอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีผลประกอบการจากบริษัทขนาดใหญ่ในภาคเทคโนโลยีและสุขภาพ เช่นไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์และ United Health Group ที่อาจดึงดูดความสนใจจากนักลงทุน ผู้เข้าร่วมตลาดจะมุ่งเน้นไปที่รายงานดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ซึ่งจะเผยแพร่ในวันพุธรวมถึงข้อมูลเงินเฟ้อค้าส่ง ยอดค้าปลีกในสหรัฐและตัวเลขการเริ่มต้นก่อสร้างที่อยู่อาศัย เจ้าหน้าที่จากธนาคารกลางสหรัฐอาจให้มุมมองเกี่ยวกับนโยบายการเงินก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงงดการแถลง ก่อนการประชุมปลายเดือนมกราคม โดยประธานเฟดสาขานิวยอร์กจอห์นวิลเลียม ประธานเฟดสาขามินนิอาโปลิสนีลแคชการี และประธานเฟดสาขาชิคาโกออสตันกูบีมีกำหนดการพูดในสัปดาห์นี้ ธนาคารใหญ่รายงานผลประกอบการ ธนาคารใหญ่ที่สุดในโลกหลายแห่งเตรียมรายงานผลประกอบการในสัปดาห์นี้ ซึ่งถือเป็นช่วงสำคัญของฤดูกาลประกาศผลประกอบการ โดยมาหลังจากรายงานผลประกอบการไตรมาส สาม ที่แข็งแกร่ง หลายสถาบันการเงินให้ความสำคัญกับบริการด้านการธนาคารเพื่อการลงทุน และการบริหารความมั่งคั่งมากขึ้น ธนาคารที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในโลกอย่าง เจ พี Morgan Chase เตรียมรายงานผลประกอบการในวันพุธ โดยผลประกอบการไตรมาส สาม ที่ผ่านมามีรายได้สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ นอกจากนี้ Goldman Sachs Wells Fargo BlackRock Citigroup และ Bank of New York Mellon ก็มีกำหนดรายงานผลประกอบการในวันเดียวกัน ในวันพฤหัสบดี Bank of America Morgan Stanley และ พี เอ็น ซี Financial Service จะตามมาด้วยการรายงานผลประกอบการ และในวันศุกร์ Truist Financial State Street Regions Financial และบริษัทอื่น ๆ มีกำหนดรายงานผลประกอบการไตรมาสนี้เช่นกัน นักลงทุนยังจับตาดูรายงานผลประกอบการจากบริษัทเด่นในภาคเทคโนโลยีและสุขภาพเช่น United Health Group และไต้หวัน Semiconductor สำหรับ United Health Group ซึ่งมีกำหนดรายงานในวันพฤหัสบดีนี้จะเป็นครั้งแรกที่บริษัทประกาศผลประกอบการหลังจากเหตุการณ์ที่ ซี อี โอ ของหน่วยงาน United Healthcare ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ United Health ถูกยิงเสียชีวิตในนิวยอร์กเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ผลประกอบการครั้งนี้จะต่อเนื่องจากรายงานไตรมาสก่อนที่แสดงว่าบริษัทยังได้รับผลกระทบจากการโจมตีทางไซเบอร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต่อแผนก Change Healthcare ของบริษัท ในวันเดียวกันไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เตรียมรายงานผลประกอบการหลังจากที่ซัพพลายเออร์ของ Apple และ Nvidia รายงานกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ในรายงานการเงินครั้งก่อนหน้า รายงานเงินเฟ้อล่าสุดยอดค้าปลีก และการพูดของเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐ นักเศรษฐศาสตร์เตรียมรับข้อมูลว่าเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับเหนียวแน่น หรือไม่ในเดือนธันวาคมผ่านการเผยแพร่ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ และดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ ที่มุ่งเน้นไปที่ตลาดค้าส่งในสัปดาห์นี้ ผู้เข้าร่วมตลาดจับตาข้อมูลด้านราคาอย่างใกล้ชิด เนื่องจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐ ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่ยังคงมีอยู่ในขณะที่พิจารณาการลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติม รายงาน ซี พี ไอ เดือนพฤศจิกายนระบุว่าราคาสินค้าในกลุ่มของชำพุ่งสูงขึ้นมากที่สุดในรอบเกือบ สอง ปี ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อประจำปีเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าการรายงานครั้งก่อน ขณะเดียวกันเงินเฟ้อค้าส่งในเดือนธันวาคมก็เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากโรคไข้หวัดนกที่ทำให้ราคาสินค้ากลุ่มไข่สูงขึ้นในวันศุกร์นี้ ดัชนีราคานำเข้าและส่งออกอาจให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงราคาในด้านการค้าระหว่างประเทศ ข้อมูลยอดค้าปลีกของสหรัฐมีกำหนดเผยแพร่ในวันศุกร์โดยการใช้จ่ายของผู้บริโภคยังคงทำให้นักเศรษฐศาสตร์ประหลาดใจ โดยในเดือนพฤศจิกายนยอดขายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้แรงหนุนจากการขายรถยนต์ที่เพิ่มขึ้น ข้อมูลตลาดที่อยู่อาศัยก็อยู่ในความสนใจเช่นกัน โดยดัชนีความเชื่อมั่นของผู้สร้างบ้านจะเผยแพร่ในวันพุธ และตัวเลขการเริ่มต้นก่อสร้างบ้านในเดือนธันวาคม มีกำหนดรายงานในวันศุกร์ ผู้เฝ้าดูตลาดยังเตรียมฟังการพูดจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐหลายคน ได้แก่ประธานเฟดสาขานิวยอร์กจอห์นวิลเลียม ประธานเฟดสาขาแคนซัสซิตี้เจฟฟรีย์ชมิด ประธานเฟดสาขาริชมอนด์ทอมบาคิน ประธานเฟดสาขามินนิอาโปลิสนีลแคชการี และประธานเฟดสาขาชิคาโกออสตันกูบี วันศุกร์จะเป็นวันสุดท้ายก่อนที่เฟดจะเข้าสู่ช่วงงดการแถลงเกี่ยวกับนโยบายการเงินก่อนการประชุมวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคม วันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม เค บี Home รายงานผลประกอบการไตรมาสที่ สี่ ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ วันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สำนักสถิติแรงงานสหรัฐเผยแพร่ดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ เดือนธันวาคม โดยคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนขณะที่ คอ วี เอ ซึ่งไม่รวมราคาสินค้าอาหารและพลังงานที่มีความผันผวนคาดว่าจะเพิ่มขึ้น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับเดือนพฤศจิกายนที่เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ สหพันธ์ธุรกิจขนาดเล็กแห่งชาติเผยแพร่ดัชนีความเชื่อมั่นของธุรกิจขนาดเล็กสำหรับเดือนธันวาคม โดยคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่ ใกล้เคียงกับตัวเลขในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันพุธที่ สิบห้า มกราคม Bank of New York Mellon BlackRock Citigroup Goldman Sachs Group เจ พี Morgan Chase และ Wells Fargo รายงานผลประกอบการ สำนักสถิติแรงงานสหรัฐเผยแพร่ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ สำหรับเดือนธันวาคม นักเศรษฐศาสตร์คาดว่า ซี พี ไอ จะเพิ่มขึ้น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งสูงกว่าตัวเลขในเดือนพฤศจิกายน ศูนย์จุด สองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Core ซี พี ไอ คาดว่าจะเพิ่มขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์เทียบเท่ากับตัวเลขในเดือนพฤศจิกายน โดยอัตราเงินเฟ้อประจำปีของ ซี พี ไอ อยู่ในช่วง สองจุดสี่ ถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมา ซึ่งการลดลงสู่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ของธนาคารกลางสหรัฐยังคงเป็นปัญหาที่ยาก ธนาคารกลางสหรัฐเผยแพร่รายงานเบจบุ๊กเป็นครั้งแรกจากทั้งหมด แปด ครั้งในปีนี้ โดยรวบรวมข้อมูลเชิงประจักษ์เกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันจากธนาคารกลางใน สิบสอง ภูมิภาค วันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคม Bank of America เจ บี Hunt Transport Service เอ็ม แอนด์ ที Bank Morgan Stanley พี เอ็น ซี Financial Service Group Taiwan Semiconductor United Health Group และ ยู เอส Bancorp จัดการประชุมทางโทรศัพท์เพื่อหารือเกี่ยวกับผลประกอบการรายไตรมาส สำนักสำมะโนประชากรสหรัฐเผยแพร่ข้อมูลยอดขายในเดือนธันวาคมสำหรับภาคค้าปลีกและบริการอาหารโดยคาดการณ์ว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์จากเดือนก่อนหน้า หลังจากเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในเดือนพฤศจิกายน หากไม่นับรวมการขายรถยนต์ยอดขายค้าปลีกคาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงกว่าครั้งก่อน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม Citizens Financial Group First Turn Huntington Bancshares Regions Financial เอส แอล บี State Street และ Truist Financial รายงานผลประกอบการ สำนักสำมะโนประชากรสหรัฐเผยแพร่ข้อมูลการก่อสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ในเดือนธันวาคม โดยคาดการณ์ว่าอัตราการก่อสร้างบ้านแบบส่วนตัวที่ปรับฤดูกาลแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านยูนิตต่อปี ซึ่งเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากเดือนพฤศจิกายน ฟิวเจอร์หุ้นสหรัฐร่วงลงในวันจันทร์เนื่องจากขณะนี้ไม่มีเหตุผลใดที่นักลงทุนจะเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ ข้อมูลการจ้างงานที่แข็งแกร่งในวันศุกร์ทำให้ตลาดวอลล์สตรีทซบเซา ข้อมูลดังกล่าวเพิ่มเหตุผลให้เฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับปัจจุบัน ซึ่งอาจกดดันการประเมินมูลค่าหุ้นในระดับสูง สถานการณ์อาจย่ำแย่ลงในสัปดาห์นี้ ดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ที่จะประกาศในวันพุธ คาดว่าจะชี้ให้เห็นว่าเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นในเดือนธันวาคม ซึ่งจะยิ่งสนับสนุนเหตุผลให้เฟดรักษานโยบายอัตราดอกเบี้ยในระดับเดิม ประเด็นเหล่านี้จะไม่หายไปไหน แคทเธอรีน บรูคผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของ เอ็กซ์ ที บี กล่าว เงินเฟ้อคาดว่าจะปรับตัวสูงขึ้น รายงานการจ้างงานล่าสุดแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง เฟดไม่สามารถเข้ามาช่วยตลาดได้หากการขายหุ้นในตลาดเร่งตัวขึ้น หุ้นมีแนวโน้มขาดทุนเพิ่มเติมในวันจันทร์หลังจากที่ร่วงลงจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ดีกว่าคาดการฟิวเจอร์ดาวโจนส์ลดลง หนึ่งร้อยหกสิบสอง จุด หรือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฟิวเจอร์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และฟิวเจอร์ NASDAQ หนึ่งร้อย ลดลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มขึ้นยังคงเป็นประเด็นหลักของปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงตอนนี้ โดยในวันจันทร์ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีปรับขึ้นสู่ระดับ สี่จุดเจ็ดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผลตอบแทนพันธบัตร สอง ปีเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสี่สองแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ